ไปรับบัตรที่เซเลบ ที่เป็นดารา เร็วด่วน อ่ะพี่ดินถ่ายหน่อยอ่ะถ่ายรวมเพื่อนพี่ท็อปหน่อยเฮ้ยเราอีกแล้ว
จากช็อตเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าทางด้านเพื่อนซี้คนสนิทอย่างเฟยภัทรนะคะเป็นหัวเรือใหญ่ที่ชงเข้มเอามากๆนะคะให้กับคู่ของหนุ่มท็อปทศพลแล้วก็สาวก้อยอรัชพรอยู่ในตอนนี้นะคะโดยก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่แหละทางด้านของเฟยภัทรรวมถึงเพื่อนๆในแก๊งได้เดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับท็อปทศพลนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยเล่นภาพยนตร์เรื่องเสือและเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ฉายรอบสื่อมวลชนนั่นเองค่ะโดยนะคะงานนี้คุณผู้ชมจากช็อตเมื่อสักครู่เองนี้เลยค่ะทางด้านของเฟยและเพื่อนๆในแก๊งได้นำของขวัญนะคะไปมอบให้กับท็อปโดยก็เป็นรูปมือนะคะที่ชูแค่นิ้วก้อยขึ้นมาเท่านั้นนะคะทำเอาหนุ่มท็อปของเราเนี่ยถึงกับเสียอาการแล้วก็ไปไม่เป็นกันสุดๆเลยค่ะจากโมเมนต์ดังกล่าวนี้นะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับเนี่ยมีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะกันอย่างมากมายหลังจากเห็นช็อตดังกล่าวนี้โดยบางคนเนี่ยก็มีการบอกนะคะว่าถ้าหัวเรือยังสู้นะคะเราก็จะเชียร์ไม่ถอยค่ะบางก็มีการมาตอบกลับนะคะว่าจริงเราอยากไปอ่อมนะคะหัวเรือเฟยไม่ถอยเราก็ต้องสู้ช่วยพายต่อบางก็บอกอีกนะคะว่าเรือยังพายต่อได้ไหมเจอสามวันนี้ไปใจไม่ดีเลยกำลังจะนอยเลยนะคะเห็นพี่ท็อปสามใจฟอแต่พี่เฟยมาต่อลมหายใจพายต่อจ้าดูสามแล้วมาเจอช็อตนี้นะคะจะเป็นไบโพล่าแล้วพายกันต่อจะรออะไรอุ๊ยชงเข้มเลยนะคะหัวเรือเรายังสู้ขนาดนี้เราจะถอยได้ยังไงทุกคนพี่ท็อปนะคะเขาเป็นคนที่น้อยใจค่ะทุกคนเฮียเฟยนะคะพี่การไม่เคยจะแผ่วทีม support พี่ท็อปน่ารักมาก23นี้รอเจอกับหลวงประสานเลยค่ะและก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมค่ะจากแฟนๆนะคะจากชาวเน็ตที่มีการเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายภายหลังจากนะคะเห็นช็อตดังกล่าวนี้ที่ทางด้านของเฟยภัทรรวมถึงเพื่อนๆในแก๊งเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีกับท็อปพร้อมกับนะคะมอบของขวัญค่ะที่เป็นรูปมือนะคะชูเฉพาะนิ้วก้อยให้ท็อปนั่นเองค่ะโดยที่หลายต่อหลายคนบอกว่าจะพายเรือต่อไหมก็คือว่าทางด้านหนุ่มท็อปเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะก่อนที่จะเจอเพื่อนๆซึ่งบทสัมภาษณ์ของท็อปเองเนี่ยก็ได้มีการถามแหละจากพี่ๆสื่อมวลชนนะคะว่ามีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถามนะคะว่าเรากับก้อยเนี่ยเป็นแฟนกันบ้างไหมซึ่งท็อปเองก็บอกนะคะว่าผมเนี่ยเห็นเต็มคอมเมนต์เลยครับซึ่งผมก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยก็เป็นเพื่อนกันครับส่วนในอนาคตนะคะก็ยากนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่เห็นอนาคตเราทำปัจจุบันให้ดีก่อนปัจจุบันเราเป็นเพื่อนกันอนาคตเนี่ยก็เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆทุกคนรู้นะคะว่าเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะคะในเรื่องของอนาคตเราไม่รู้ได้แต่ปัจจุบันที่รู้ได้นะคะตอนนี้ผมกับก้อยเด็กคือเป็นเพื่อนกัน จากเพื่อนใกล้ๆกันนะคะมาเป็นเพื่อนในวงการและมาเป็นเพื่อนครับส่วนเรื่องสนิทนะคะท็อปก็เผยว่าผมเนี่ยเคยพูดตลอดเรื่องเพื่อนสนิทนะคะไม่ได้แค่เป็นกับเพื่อนผู้หญิงกับผู้ชายเองผมก็ไม่กล้าบอกว่าผมเนี่ยสนิทกับใครผมไม่รู้นะคะว่าเขาสนิทกับเราไหมแต่ถามว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเพื่อนที่ผมคุยเรื่องนี้เพื่อนคนนี้ผมก็จะคุยเรื่องนี้อะไรแบบนั้นครับถามนะคะว่าหลังจากนี้เราจะมีคอนเทนต์กับก้อยอีกไหมหนุ่มท็อปก็เผยนะคะคุณผู้ชมว่าผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นตามธรรมชาติไปเรื่อยๆเลยถ้ามันมีงานที่เจอกันมันก็เป็นไปตามธรรมชาติซึ่งผมเนี่ยคิดว่าเสียงในหัวผมมันก็ยังเป็นเสียงในหัวเหมือนเดิมนะคะซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของท็อปเนี่ยได้เผยเอาไว้แบบนี้สำหรับเรือจิ้นนะคะคู่ของท็อปกับก้อยเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปคุณผู้ชมทั้งสองคนจะเป็นมากกว่าเพื่อนไหมอันนี้พวกเราที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ